สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหนึ่งจะมาชวนทำพุดดิ้งนมหอมหวานอร่อยใช้วัตถุดิบหลักเพียงแค่2อย่างเท่านั้นเอง ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำนมสดมา 200 ml ใช้นมกล่องได้นมขวดได้นมโรงเรียนได้นมยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้นะคะ ป้าจะใช้เป็นนมโรงเรียน 1 กล่องพอดีค่ะ เทใส่หม้อ ตามด้วยมัชเมลโล่ค่ะ ป้าใช้มัชเมลโล่ตัวนี้หาซื้อง่ายนะคะ ตามโลตัสอะไรแบบนี้ก็มีขาย ถุงนี้ 150 กรัม ป้าจะใช้ครึ่งถุง หรือ 75 กรัม หรือ 21 ชิ้นค่ะ ใส่ลงไปในนมเลยนะ ตอนนี้เปิดเตาเลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนแล้วก็คนคนคน เจ้ามัชเมลโล่แบบนี้เขามีถุงเล็กด้วยนะคะ รู้สึกถุงหนึ่งจะ 80 กรัม ใครซื้อถุงเล็ก 80 กรัมมาเทลงไปทั้งถุงได้เลยจ้า ต่างกันนิดหน่อยไม่เป็นไร หลังจากตั้งไฟแล้วก็คนคนคนจนกระทั่งนมเริ่มเดือดแบบนี้ ปิดเตาก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวนมจะฟู่ล้นออกจากหม้อ คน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 จนกระทั่งมัชเมลโล่ละลายหมด สมมุติว่าคนๆไปแล้วนมร้อนไม่พอทำให้มัชเมลโล่ไม่ละลาย เราสามารถเปิดเตาขึ้นมาใหม่ได้นะจ๊ะ เมื่อมัชเมลโล่ละลายได้แบบนี้แล้ว ยกลงจากเตาแล้วกรองค่ะ เผื่อมีมัชเมลโล่บางส่วนที่ไม่ละลายหลงเหลืออยู่ เทส่วนผสมที่ได้ลงชามหรือภาชนะที่ต้องการได้เลยค่ะ เจ้าขวดอันนี้นะคะ จริงๆแล้วเป็นขวดสำหรับใส่โยเกิร์ตใส่พุดดิ้งนี่แหละค่ะ เป็นขวดใสๆเปล่าๆธรรมดาแต่ว่าป้าแปะสติกเกอร์เพิ่มให้มันน่ารักเฉยๆนะ ตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งหายร้อน จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเป็นเวลา 3-4 ชั่วโมง หรือจนกระทั่งเซ็ตตัวค่ะ ก่อนนำไปแช่ตู้เย็นช้อนฟองอากาศที่อยู่ด้านบนออกไปด้วยก็ดีค่ะ ถ้าไม่ช้อนนะตัวหน้าขนมก็จะเป็นรูๆแบบนี้จ้า แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรเด้อ ป้าไม่ได้ช้อนฟองทิ้งดูไม่สวยใช่ไหม ไม่เป็นไรค่ะ เรากลบเกลื่อนค่ะ นำขนมแปะโบ๊ะปิดทับลงไปจ้า เสร็จแล้วเสิร์ฟได้เลย อยากจะให้ดูอย่างหนึ่งนะคะ ในส่วนของเนื้อขนมค่ะ ขนมถ้าเกิดว่าเทใส่ขวดใส่ภาชนะเสร็จแล้วเนี่ย รีบนำไปแช่ตู้เย็นโดยไม่รอให้มันเย็นตัวก่อนเนื้อขนมจะค่อนข้างไม่เนียนนะคะ จะมีรูๆของฟองอากาศอยู่ด้านในจ้ะ อ้าว เห็นไม่ชัด เอาใหม่ค่ะ นี่เห็นไหม มันจะไม่ค่อยเนียนแบบนี้ ถ้าทำกินเองไม่ได้ซีเรียสมากก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ แบบนี้ก็อร่อย ขนมต้องแช่เย็นนะคะ ถ้าตั้งทิ้งไว้เนี่ย มันจะเป็นเหลวๆแบบนี้จ้า แช่เย็นก่อนถึงจะเซ็ตตัว อุ๊ยตายนิ้วก้อยกระดกมาก เปรียบเทียบให้ดูนะคะ อันนี้คือเนื้อของขนมที่ตั้งทิ้งไว้จนเย็นก่อนที่จะนำไปแช่ตู้เย็นให้เซ็ตตัวจ้ะเห็นไหม รูๆฟองอากาศมันจะน้อยกว่าจ้า ก็อาจจะยังมีฟองอากาศอยู่นะ แต่ก็น้อยลงดูสิเห็นไหม ป้าใช้มัชเมลโล่แบบอื่นได้ไหม จริงๆได้นะคะ เนี่ยถุงเล็ก 80 กรัมแบบนี้ถ้าใครซื้อมานะ ใช้นม 1 กล่อง แล้วก็มัชเมลโล่ 80 กรัมแบบนี้ใช้ทั้งถุงได้เลยค่ะ แต่ป้าไม่อยากแนะนำให้ใช้แบบที่มีสีเยอะๆแบบนี้ เพราะว่า เดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า ใส่นมลงไปเหมือนเดิม ตามด้วยเจ้ามัชเมลโล่ดอกไม้แสนสวย เทลงไป ดูสวยงามดีเนาะ ป้าก็ชอบ ป้าว่ามันน่ารักดีค่ะ ตั้งไฟ คนคนคน น้องยังดูดี ยังดูน่ารักอยู่นะ แต่ปัญหาคือเมื่อน้องละลายค่ะ สีของน้องผสมปนเปกัน กลายเป็นสีตุ่นๆไม่สวยนะจ๊ะ ถามว่ารสชาติดีไหมดีค่ะ ถามว่าอร่อยไหมอร่อยค่ะ แต่สีไม่สวย ดังนั้นเนี่ยถ้าใครจะเลือกใช้มัชเมลโล่แบบอื่นที่ไม่ใช่รูปหัวใจ พยายามอย่าใช้มัชเมลโล่ที่มีหลายๆสีอยู่ในถุงเดียวกันนะคะ เพราะว่าเมื่อสีของเขามาผสมปนเปกันแล้ว มันจะเป็นแบบนี้จ้า ดูแล้วไม่ค่อยน่ากินเนาะ แต่ถ้าใครไม่ติดเรื่องสีเอาแค่รสชาติก็โอเคอยู่จ้า ทำแล้วเก็บได้นานไหมคะป้า ป้าไม่ได้ลองเก็บไว้นะคะ เพราะว่ามันได้มาแค่2ขวดเล็กๆเอง กินหมดเรียบร้อยแล้วจ้า หลังจากแช่เย็น ถัดมามาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตร 1 สูตรจะทำได้2แก้วแบบที่เห็นในรูปนะจ๊ะ นมตีไป10บาท มัชเมลโล่ถ้าเกิดว่าถุงเล็ก 80 กรัมเนี่ย น่าจะประมาณ 20 นิดๆนะตามโลตัส ป้าตีไปว่า 22 บาทนะจ๊ะ รวมกันได้ 32 บาทต่อ 1 สูตร ไม่รวมค่าขวด ค่าของตกแต่ง และมัชเมลโล่ที่แปะตกแต่งอยู่ด้านบนเด้อ แล้วก็ยังไม่รวมพวกค่าน้ำค่าไฟอะไรแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ อันเนี้ยทำกินเองเล่นๆที่บ้าน เอาไว้เป็นกิจกรรมในครอบครัวดีกว่า ไม่ต้องทำขายหรอกเนาะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ